สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมสุพัฒน์ปัทมาโสพลครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ไปทำบุญมานะครับ ผมมีโอกาสได้ไปทำบุญที่วัดพระบรมธาตุจังหวัดตากนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีมะเมียนั่นเองนะครับ ก็ส่วนตัวผมเกิดปีมะเมียด้วยก็เลยเดินมีโอกาสได้เดินทางไปสักการะองค์พระธาตุองค์นี้นะครับ พระธาตุองค์นี้จริงๆแล้วอ่ะองค์เก่าเนี่ยจะเป็นองค์เล็กนะครับ องค์เล็กกว่านี้แต่ทางทางเจ้าวาดองค์เก่านะครับ ครูบาทองอยู่เนี่ยท่านก็ให้บูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นองค์พระธาตุจำลองมาจากเจดีย์ชเวดากองนะครับหน้าบริเวณหน้าด้านหน้าพระธาตุนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลายๆท่านที่เข้าไปเนี่ยสักการะองค์พระธาตุเนี่ยจะต้องผ่านบริเวณนี้ก่อนอยู่แล้วนะครับ วิวด้านนอกสวยงามมากครับ มีทิวเขาแล้วก็รอบๆจะเป็นทิวเขา นี่ครับ บริเวณรอบๆองค์พระธาตุนะครับ ก็วันนั้นคนไม่ได้หนาแน่นมาก เพราะว่าผมไปถึงตอนเที่ยงด้วยบรรยากาศก็จะร้อนๆหน่อย ก็คนอาจจะน้อยหน่อยแต่ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยน่าจะคนเยอะครับ รอบองค์พระธาตุเนี่ยจะมีรูปปั้นบูรพาจารย์นะครับ หลายๆเกจิหลายๆหลวงพ่อนะครับ ที่ทำเอาไว้ให้หลายๆท่านสักการะนะครับ บรรยากาศวันนั้นก็ท้องฟ้าสดใสครับ ดูได้ครับ สวยงามมากครับ รอบๆองค์พระธาตุ ผมพยายามเก็บบรรยากาศรอบๆโดยรอบมานะครับ เพื่อให้เห็นความสวยงามนะครับ นี่ครับ จะมีเริ่มเป็นเทศกาลแล้วจะมีตุงแขวนแล้วก็ความงดงามนะครับของบานประตูนะครับ ผมเห็นเป็นงานแกะสลักไม้ที่สวยงามมาก จึงนำมาฝากทุกท่านนะครับ บริเวณนี้เป็นหอระฆังนะครับ ครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นศาลานะครับ ศาลาที่อยู่ด้านหน้าที่ประดิษฐานหลวงพ่อทันใจนะครับ เพราะว่าด้านในเนี่ยไม่อนุญาตให้จุดธูปเทียนนะครับ ต้องจุดสักการะด้านหน้าก่อน แล้วก็เข้ามาด้านในครับ นี่เป็นคาถานะครับ ครับ บริเวณด้านในนี้ก็นะครับ องค์ที่อยู่ด้านตรงกลางนั่นคือหลวงพ่อทันใจครับ ตามประวัตินะครับ ท่านเป็นพระเก่าแก่ของวัดพระบรมธาตุนะครับ อายุประมาณสองร้อยกว่าปีนะครับ เพราะว่าวัดพระบรมธาตุเนี่ย สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวีนะครับ ท่านเดินทางผ่านมาที่นี่นะครับ แล้วก็ เห็นว่าเป็นวัดร้างจึง ให้บูรณะซ่อมแซมนะครับ แล้วก็ สร้างขึ้นมาเป็นวัด อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ บริเวณนี้เป็นตู้วัตถุมงคลนะครับ หลายๆท่านไปก็แนะนำให้ลองไป เข้าไปดูนะครับ มีวัตถุมงคลมากมายครับ หนึ่งในนั้นก็องค์พญาครุฑนะครับ ผมชอบด้วย <laughs> ครับ ก็เก็บภาพสวยๆมาฝากด้วยครับ ครับ วันนั้นก็มีโอกาสนะครับ หลังจากที่ สักการะองค์พระธาตุแล้วก็เข้าไปเที่ยวในพิพิธภัณฑ์ของวัดพระบรมธาตุนะครับ มีของเก่ามากมายครับ ถ้วยโถชาม งานลายคราม อาวุธเก่าๆนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นงานแกะสลักไม้นะครับ อายุน่าจะเป็นร้อยปีขึ้นไป ส่วนด้านในนะครับจะมีองค์พระประธานอยู่หนึ่งองค์นะครับ เป็นพระพุทธรูปหยกขาวนะครับ องค์ใหญ่พอสมควรนะครับ เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ของบริเวณ พิพิธภัณฑ์ครับ ตามตู้เนี่ย ในตู้เนี่ยจะมีของเก่ามากมายนะครับ ผมก็พยายาม ถ่ายแล้วก็ส่องรายละเอียดมาให้ครบครันเลยนะครับ มันจะเป็น ถ้วยชามนะครับ อันนี้จะเป็นของใช้ ครับ ส่วนรูปนี้ก็จะ เป็นรูปของครูบาทองอยู่นะครับ ท่านเป็นเจ้าวาดองค์ก่อนนะครับ ของวัดพระบรมธาตุ สำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับ แต่ก็ตั้งใจที่จะทำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ